สวัสดีครับทุกท่านครับ ถนน 226 จากอำเภอสำโรงทาบมุ่งหน้าอำเภอห้วยทับทัน ฝนตกหนักนะครับ ถนนนี่มืดเลยนะครับ นี่เป็นบริเวณของถนน 226 นะครับ จากอำเภอสำโรงทาบ มุ่งหน้ามายังอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอสำโรงทาบก็เป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอห้วยทับทันเนี่ยเป็นของศรีสะเกษนะครับ ผมขับรถมาถึงตรงกลางระหว่างสองอำเภอนี้นะครับ ก็คือห้วยทับทันกับสำโรงทาบนะครับ มาจากสำโรงทาบกำลังมุ่งหน้าไปห้วยทับทันฝนตกหนักทีเดียวนะครับ ตอนนี้ มองแทบไม่เห็นทางเลยนะครับคุณผู้ชม ตกหนักจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้โห ทางเมืองศรีสะเกษเรานี่เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม จากอำเภอสำโรงทาบมุ่งหน้าอำเภอห้วยทับทันเนี่ยฝนตกหนักจริง ๆ นะครับ ตอนนี้